สร้างธุรกิจรวยหรืออะไรรวยขึ้นมาก็ตาม คุณต้องขายของแพงเท่านั้น แพงคือคุณภาพ แพงไม่ใช่ตัวเลข ราคาเท่ากับความคุ้มค่านะคะ โลกใบนี้ไม่มีอะไรแพง แต่มันแฝงความคุ้มค่าในนั้น คุณเข้าใจไหมพอราคามันต่ำว่ะ คนเขาจะเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะทำไมมันถูกจังวะจำคำครูไว้นะ เมื่อไหร่คุณตั้งราคาถูกเมื่อไหร่ คุณดูถูกผู้บริโภคเท่านั้น คุณไม่ได้มีหน้าที่หาสตังค์แต่คุณมีหน้าที่ทำผลิตภัณฑ์ของคุณน่ะ ให้มันคุ้มค่าต่อผู้บริโภค คุ้มค่าต่อราคาที่เขาเสียมาให้คนจบ เมื่อไหร่คุณไม่กล้าขายของแพง คุณจะไม่ได้ลูกค้าแพงๆ คุณจะไม่ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ เมื่อไหร่คุณกล้าขายของแพง คุณจะเจอลูกค้าที่ดี ลูกค้าน่ารัก คนเก่งมีเยอะมาก แต่ คนสำเร็จต้องเป็นคนกล้าเท่านั้น กล้าออกมาบอกความจริง โลกไม่ต้องการคนเก่ง และโลกปัจจุบันนี้ปริญญาเก็บไป เรียนสูงๆเก็บไปไม่ต้องการแล้วค่ะ โลกปัจจุบันนี้ต้องการผู้กล้าเท่านั้น ผู้กล้าคือคนที่ประสบความสำเร็จทุกทุกเรื่อง